สวัสดีครับผมที่นี่สวนบักจอบลอยนะครับ เป็นสวนใหม่น้องใหม่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ สายพันธุ์บาฮีกลายพันธุ์เป็นสีแดงนะครับผม นะฮะ อันนี้ช่อพวกนี้ตัดออกไป เยอะเลยปกติจะเยอะกว่านี้นะครับผมอันนี้เพาะด้วยเมล็ด นะครับ ไม่ได้เพาะด้วยเนื้อเยื่อไม่ได้อะไรก็สั่งมาจากสวนใหญ่เขาเหมือนกันแหละนะครับเพื่อจะมานี่ มาทำสายนะครับท่านที่สั่งจองนะครับท่านไม่ต้องห่วงครับของผมเนี่ยเพาะไว้เยอะแล้วครับแต่ชุดนี้ก็จะเก็บไว้ อีก3 เดือน นะครับ จะไว้ขยายพันธุ์ต่อเพื่อที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้จับจอง ได้ของดีราคาถูกนะครับราคาเกษตรกรเงินน้อยกัน เช่นเดียวกันกับผมนะครับ ได้ไปเพาะไป ชำ เพื่อ ไว้ทานเล่นหรือจะเอาไปเป็นเชิงธุรกิจก็แล้วแต่ ท่านนะครับ
ไหมคะจะทำจริงจังไหมคะตอนแรก
ตอนแรกก็กะว่าจะทำเล่นๆนะฮะกะจะทำเป็นเล่นๆคือ รอให้ลูกเรียนหมอจบก็จะมาอยู่สวนอะไรเงี้ย บังเอิญมีพี่ชายคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยสีแดง มันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะอะไรเงี้ยราคามันมีราคามันดี อยากให้ ทำการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์แล้วก็กระจายไปสู่ พี่น้องรักยากันก็เลยก็ เชื่อพี่เขา ก็ทำการเพาะแล้วก็ลงเฟซ ลงไปเพื่อที่ให้บุคคลที่เขา ต้องการกันเอาไป เพาะชำต่อครับ อันนี้สวนของเราเองแล้วก็เป็น ทุกอย่างคือเกิดจากสวนเรานะครับผมไม่ได้ไปเอาของที่อื่นไปถ่ายรูปที่อื่นมามันเป็นจากสวนของเรา นะครับ สวนผมตั้งอยู่ที่ 98 หมู่ 24 ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0633638456 ชื่อนายนะครับ และอีกเบอร์หนึ่ง 0851946400 ลิลลี่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ให้ดูลูกนะคะ
หย่อนติดพื้นครับอันนี้หย่อนติดพื้นนะครับ
มันก็จะมีเหตุคือกลัวเหมือนกันนะคะ วันนี้ฝนตกก็กลัวเหมือนกัน กลัวเขาจะร่วงเนาะให้ดูว่า เราเพาะเมล็ดจากสวนเราจริงๆค่ะ ไม่ได้แบบซื้อเมล็ดมาจากที่อื่นแล้วมาเพาะนะคะ เป็นสีแดงจริงๆค่ะ อันนี้ยังสุกยังไม่เต็มที่นะคะถ้าดูสุกจริงๆไอ้ถ้าแก่มากๆก็จะเป็นแบบ สีแดงค่ะแดง แดงออกจะดำๆอะค่ะ